ตัวเดิมนี่ยืนหนิ่งๆอยู่นี่ เออ
มา มาพี่ มาพี่ ละมากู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  เฮ้ย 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 จ้าเลย
น้องนัททักทายกล้องหน่อย
สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะเรามาทำวัคซีนวัวกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังคล้องวัวนะฮะจับวัวตัวเล็ก เข้าฝูงใหม่นะฮะ ขอได้รับความ ขอบคุณจากบริษัท เอส ที โกเขียวชุมพรฟาร์มนะครับผม วันนี้ที่เราได้มาเล่นขี้กันนะฮะ ขอบคุณ พี่หมูสิบล้อ ขวัญใจ สาวแก่แม่ไม้นะฮะ
<laughs>
ขอบคุณร้านหมอนวด ทุกที่ที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม
โอเค ครับวันนี้ขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับขอบคุณครับ